ก็ เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สมร ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มากินข้าวกับยายนะคะ ขอบพระคุณค่ะนะคะ มาแซบน้ำกันเด้อพี่น้อง ถ้าบ่มาแซบน้ำกันนี่บ่ได้เด้อคิดฮอดเจ้าหลายหลายเด้ มาแซบมาแซบมาแซบ นี่นะคะ ยายพากินแซบนะคะพายนอนพากินแซบ อือหือ เยอะ ส้มผักก็อร่อยมาก ผักดองอร่อยมาก กินกับน้ำพริกเข้ากันมากเลย ตำปลาทูนึ่ง ใส่พริกอ่อนนะคะ พริกอ่อนอยู่หน้าบ้านคุณยาย แซ่บหลายเด้อพี่น้องคอยอยากกินมือพอแล้ว ใจยายอยากกินมือนะ อืม กินแล้วก็ฟังเพลงปู่ปาริจิตไปด้วย เขาบอกว่าน้ำส้มผักกินได้ อืมอร่อยหวานหอมเขาใส่น้ำมะพร้าวอ่อน เขาใส่มะพร้าวอ่อน เขาบอกว่ากินได้ยาย เขาใส่น้ำมะพร้าวอ่อนเขาบอกเนี่ย สูตรเขามีที่เดียว ไม่มีใครทำเหมือนเขาเขาทำแบบนี้ คนหนึ่งคนหนึ่งมาซื้อของเขาเยอะมากนะ เขาขายหมดทุกวัน ไม่เคยเหลือ เป็นหวัดอยู่หายเลยเด่นนี่พี่น้องกินเนี่ยหอมหัวใหญ่นะคะ แซ่บๆ หอมหัวใหญ่กินกับน้ำพริก เข้ากันหลายเด้อ เอาเต็มช้อนช้อนหอมเลย คำใหญ่ๆเลย น้ำพริกนะคำใหญ่ๆไม่ใช่ข้าว อร่อย อืม ยายลืม ยายซื้อกิมจิมา ด้วย ลืมเอามากิน ไม่เป็นไรกินผักนี้แล้วเอาไว้กินพรุ่งนี้ก็ได้ ยายชอบกินกิมจิกับข้าว มีเบคอนด้วย มีเบคอนด้วยเดี๋ยวจะกินเบคอนอีก น่ากินไหม เดี๋ยวยายจะกินเบคอน ให้กินข้าวเสร็จก่อน กินไปเผ็ดไปพี่น้องเลยเผ็ดยังวะติ เผ็ดหอมนี่แหละ อืมแซ่บ อืม อืม ผักดองอร่อย หวานหอม ผักกรอบมาก พอดีมันไม่เปรี้ยวมาก เพราะว่ายายไม่ชอบกินเปรี้ยว ยายชอบกินแบบพอดี นี่นะคะอืม คำใหญ่ๆ อืม แซ่บหลายเด้อ กินแล้วไม่อยากหยุด แต่มันอิ่ม คือมันอิ่มแต่ฝืนก็ไม่ได้นะคะ ยายไม่ได้กินอะไรนะแต่มันอิ่มแล้ว ว่าจะกินข้าวอีกดีไหมหุงข้าวไว้เต็มหม้ออยู่ อ่า อืม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ หอมหัวใหญ่ กินกับน้ำพริกเข้ากันมาก น้ำพริกปลาทู อืม อืมเผ็ด กินถือพริกเม็ดหนึ่ง โอ้ยเผ็ด อืมกินเบคอนก่อน มันเผ็ดเนาะ เวฟมาเรียบร้อยแล้วสุกแล้วนะคะ ยายเวฟมาแล้วนะ กินเบคอนก่อนนะ อืมกรอบ อืมอร่อย อืม อร่อยมาก ถุงละหกสิบแปดบาท อร่อย เป็นเบคอนเบคอนหนังกรอบหมู เพราะว่านอกนั้นมันมีแต่ไก่ยายไม่เอา ยายเห็นอันนี้มีหมูเป็นหมูยายก็เลยกิน นอกนั้นมันมีแต่ไก่เยอะ อือหือ แซ่บ อืม สำหรับคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะขอบคุณ